คณะทำงานอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ สมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดอุทัยธานี กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีเล่นจังหวัดอุทัยธานี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งผมและสอบในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคคลทั่วไป ที่สนใจมีความรู้ด้านการสื่อสารด้านคลื่นวิทยุ
ปฏิบัติภารกิจอยู่ ขอเรียนนิดหนึ่งนะครับเรื่อง สไลด์ที่เรามาบรรยายวันนี้นะครับ ทุกอย่างในเนื้อหาข้อมูลทั้งหมดที่เราพูด จะมีอยู่ในแบบทดสอบที่ท่านจะนำไปทำได้ตอนในช่วงเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องที่ผมเน้นในสไลด์เนี่ยครับท่านสามารถจดนะครับจดไว้ short note ไว้ตามไปเรื่อยๆนะครับเพื่อประโยชน์ของท่านเองนะครับ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ไทยนะครับปี สองห้าหกศูนย์เนี่ยมาตรา หกสิบ จะมีการกำหนดคำหนึ่งไว้นะครับกฎหมาย ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่า เราสามารถใช้เครื่องวิทยุตามเงื่อนไขที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยวิทยุคมนาคม
อากาศหรือสายอากาศที่เอามาใช้กับเครื่องวิทยุคมนาคม อันนั้นต้องขอใบอนุญาตท่านต้องได้รับใบอนุญาตการนะครับกฎหมายบอกให้ถือว่าเป็นเครื่องวิทยุคมนาคม และอีกอุปกรณ์หนึ่งก็คือ เครื่องขยายกำลังส่งเครื่องวิทยุคมนาคมนะครับหรือ อาร์ เอฟ Amplifier นะครับซึ่ง ในกิจการวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นนะครับยังไม่อนุญาตให้
Echo One Delta X-ray ท่านก็ต้องตอบให้ได้ว่า มีตัวอะไรบ้าง X ก็ X-ray Echo ก็ตัว E หนึ่ง ก็คือหนึ่ง Delta ก็ D X-ray ก็ตัว X ท่านต้องตอบให้ได้ อันนี้ยกตัวอย่างบางตอนง่ายๆ หรือ ในภาษาไทยในประเทศไทย ก็จะ อ่านให้พร้อมกันนะครับ ไอ ที ยู Phonetic Alphabet โจทย์ก็จะบอกว่าจงอ่านออกเสียง ไอ ที ยู Phonetic Alphabet สัญญาณเรียกขานดังต่อไปนี้ ท่านก็ต้องบอกให้ได้ว่า
รับส่งเครื่องวิทยุคมนาคมนะครับ สมมติมีเครื่องต้นทางกับเครื่องปลายทาง นะครับ เราก่อนก็ต้องมีข้อมูลที่อยากจะส่งก่อนนะครับข้อมูลหลักที่พวกท่านอยากจะส่งก็คือเสียงของตัวท่านเองนั่นเองที่เป็นข้อมูลที่จะ